บ่อย่างนี้
พันนะ
เดี๋ยวส่งรูปให้เอาเอารูปที่ฉัน
จะบอกว่าสิบพันนะ
ไอ้นี่ก็ได้มั้ง
จริงไหมกะทิ
เธอ
จะบอกว่าขอให้รวยรวย
แตงไทยอ่ะ เอาเม็ดไปปลูกไหม
เนี่ยก็เอาผักมา
จะบอกว่าให้ขอรวยรวย
ถ่ายวิดีโอกันนะ
ในจานล่ะ
จะบอกว่าขอรวยรวย
ขอให้ลุงเบิร์ตรวย
ขอให้ลุงเบิร์ตรวยเขาว่า
สวยงาม
ขอให้ลุงเบิร์ต
เบิร์ต
Happy birthday ลุงเบือก
ให้ลุงเบิร์ตก่อน
กินเค้กไหม
กินเค้กไหมอู
ชีสเอามาก็ไม่กิน
้
พี่นากินชีสไหมเอากลับไปกินบ้านเนี่ย
โอ้
โอ
โห
โอ้โห
้ยน่ากินมาก
อันนี้ไส้อะไรอ่ะ
เผือกเหรอแมว
โอ้
เผือก
เผือกใช่ไหม
ใช่
อันอันนี้
กินเผือกไหมแพ้ไหม
อันนี้เจ้าของเจ้าของเค้กนะคะ
แม่ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไอ้
อันนี้ไส้อะไร
ให้พี่เบิร์ดก่อนเจ้าของวันเกิด
อาจะมาถึงตรงไหนจะของกัน
เดี๋ยวสิ หนึ่งสองสาม
ต่อไปหนูนะคะ
เจ้าของวันเกิด
ต่อไปของหนูเหรอลูก
ใช่มันต้องลดน้ำบ่อยๆจ้ะ
กินหมดไหมน่ะกินหมดไหมน่ะ
กล้องหน้า
จะกิน
หนึ
กินกินหมดไหม่
กับพ่อ
งสองั
เอากินกับพ่อเหรอคร บ โอ้โหชิ้นใหญ่มากเลย
เออแม่พอดีเลย
ชิ้นใหญ่มาก
แม่พอดีเลย
อ้า
เลยเห็นไหม
โอ้โห ลูก เบลเลอร์เลย
อืม
ห้าโลครึ่งแมว
แม่เห็นเผือกหนูยังเผือกในกล่องชมพูอ่ะ
ไหนอ่ะ ก็นั่นแหละ จะมีท้องได้กินนะ
วันเกิดนะคะ นี่
เออ
อร่อย
เจ้าของวัน
มันไม่ท้อง
ไหมพี่
เกิดนะคะ พี่เบือก
กินเค้กกระยาก
ใส่ตู้เย็นกินด้วยได้บ่
อันนี้
ยังไม่ได้กินเลย
แซ่บกินดิกินดิกิน
น้องสาวเพื่อนนะคะเจ้าของเค้ก
กินกินกินมันเป็นไอ้ดีมันบ่แม่นไอ้นั่น
ทำขนมเก่งมากเลย
มันเป็นบักข้าวอ่อนขึ้นแซ่บอยู่ดอก
มาดู
ให้แม่ให้แม่
อือหือ
ทุกคนให้พี่เบิร์ดให้แม่
มันนก มันนกลูก
โว้มีมะพร้าวอ่อนแบบนี้ด้วยเหรอแมว
กินเลือดกินเลือด
อืมอันนี้คือขนมปัง
เดี๋ยวแม่เรียก
เอ้ยอันนั้นขนมปัง
น้องเจมส์น้องเจมส์น้องเจมส์ไปกินกับป๊าป๊าอ่ะ
กินที่ให้กินอ่ะ
โอ้โห น่ากินจังเลยไปให้ปนาอ่ะดูมังสิลูกโอ้
อ่ะพี่กินกับหนูก็ได้
น่ากินจังเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ไปมั่งน่ากินมาก
เค้กเผือกนะคะหน้ามะพร้าวนี่เจ้าของคนทำนะคะ
ใส่หูเค้กเลี้ยงไว้ ขายแล้ว
อันนี้ของพี่นาค่ะ
อร่อยมากเลยแม่
โอ้พี่อิ่มแล้วอ่ะ
เฮ้ยกินหน่อย
อร่อยมากเลยแม่
ผมตักให้พี่เยอะจัง
ทีนั้นบอกว่าจะกิน
จานตักให้แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่มาให้
อะไรนะครับ
ทีนั้นบอกว่าจะกิน
นี่บ่
คร
จานหันึ่งอ่ะ
บ อะไรปนากินก่อนอู้น่ากินมากเลย
ยังไง
คือไม่หวานมากเลยนะมึงวางไปทั่วเดี๋ยวก็ตก
ละมุนมาก
กูไม่ได้อุงไดเอทแล้ววันเนี้ยกูแดกก่อน
คืออร่อยมากมึงเลิกเลิกได้สักวันเถอะ
กูแดกก่อนวันเนี้ย
วันนี้เพื่อนกินไปเลยเพื่อน วันเกิดพี่วันเกิดผัวเพื่อน
ปุ๊กไก่กินไหมลูก
เกิดพวกเพื่อน
เออ เออล่วงหน้าล่วงหน้าล่วงหน้าสามวัน
เกิดพี่เบื้อกนะคะ ล่วงหน้าสามวันนะคะ
นี่ของคุณแม่เนี่ย
พี่เบื้อกเกิดวันอะไรพี่เบื้อก
เดี๋ยวตักมะพร้าวราดด้วย
จันทร์อังคารพุธอะไรอะเกิดวันอะไร
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
เมื่อวานเมื่อวานมาก
เอานี่ใครจะเอาจานเล็กแม่ไม่หวานมากเลยอร่อยมาก
นี่นะคะเค้ก เค้กอะไรวะ
ลุกปุ๊กไก่เอาไหมลูก
เค้กเค้กเผือกนะคะเค้กเผือกหน้ามะพร้าวอ่อนนะคะเพื่อนๆ
เอาเอาครับ
ดีดี
ไก่กินกับแม่เพราะมันลูกเดียวไม่หมดอ่ะ
โอ้ตาย
ดีดีอ่ะ
กินไม่หมดทำไงดี
เลย
แบ่งกัน
อิ่มหมูกระทะ
อะไรเมื่อกี้ก็พอ
มึงกินหมูกระทะตอนไหนอิ่มวะ
ปกติไดเอทอยู่นะเนี่ย
มิสเตอร์เจน
<laughs>
ไม่เอ็ดแล้ว
วันนี้กูเอทไม่ได้ละ
หนูไม่เอา
อืม ตู้ในตู้แล้วตู้แล้วไม่เอาไปกิน
มากินงานวัน
กินเลย
อืมอร่อยมากเลยมีเนื้อเผือกเลย
เกิดนะคะ บ้านเพื่อนนะคะ อันนี้สามีเพื่อนนะคะอันนี้เพื่อนนี่น้องเพื่อนนะคะ
อร่อยมากเลยมีเนื้อเผือกด้วย
เจ้าของเค้ก
ขนมปัง
อืม
อร่อย อร่อยลูก
ขนมปัง
ขนมปังครับ ขนมปังเผือกลูก
อยู่ทางนี้หนูอยู่ทางนี้หนูอยู่ทางนี้
อืมอร่อยมากเลยนะคะ
คือสุดยอด
โอ้แซ่บ
เอาไปให้ทวด
ฮะ
เฮ้ย
กินมันดีเฮ้ย
ยังไปเอาไปให้ยายทวดหน่อยลูก
เออ พี่อะเจ้าของวันเกิดเอาไปให้ยายทวดเลย
เอานี้ก็ได้เดี๋ยวหนูตักเอาใหม่
<laughs> เจ้าของวันเกิดต้องเอาไป
ได้พรยาย
ใครใครทุกไปเลย
ให้
อวยพรเสร็จ
ไม่เดี๋ยวให้เจ้าของวันเกิดเขาเดินไป
ถ้าเจ้าของมันเกิดเดินไปเขา
ไม่ไปให้ยายให้สินให้พร
อร่อยมาก
ใครเจ้าของ
โอเค
ยายเขาจะได้ให้พรเนี่ยวันเกิดวันเกิดผมครับเค้กน้องแมวเฮ็ด
มันเกิดนี่นา
ไม่สวยเลยอีกแบบ
หนูกินเอง
เป็นอะไร
เอาอันใหม่ให้ยาย
แม่หนูก็เป็นคนอีสานไปอีกคน
พี่เบิร์ดทำหก หนูเอาจารย์มาใหม่ลูก
มันอันน้อย
หนึ่ง
แมวอย่างเงี้ยเท่าไหร่อะแมวเนี่ย
ฮะ
เนี่ยที่หนูทำมาเท่าไหร่เนี่ย
ห้าร้อย
สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
บักใหญ่เลย
สองปอนด์
ห้าร้อย
ปอนด์เดียวสองร้อยห้าสิบ
<laughs> มันใหญ่มาก
ห้าร้อย
โอ้ยลูก อร่อยนะลูกนะ
กินแล้วเหลอเลย
อืมหล่นเลยลูก
ซื้อเผือกมาสามหัว
อืมอร่อย
คืออร่อยมากเลยแม่
ไปดีกว่า
คือถ้าเพื่อนกูได้กินนะ มีวันเกิดเขาต้องสั่งแน่ๆเลยแต่ว่า
กูไม่มีวันเกิดเป็นคนไม่
คือมันไกลกันไง
อยู่ไหน
กูเป็นคนไม่มีวันเกิดเลยวะ
ทำให้เจก็แบบนี้แหละ
เหรอ
อืมแต่ของ
แต่
จะส่ง
เจไม่ได้
พี่ไม่ได้
ก็ไม่ได้นะแมวเนาะได้ไหมส่งไม่ได้หรอกวันเละ
ของเจไม่ได้มะพร้าวราด ของเจเป็นเผือกข้างหน้า
ไม่ร่วงเลย
แล้วเผือกตรงกลาง
อร่อยมาก ร่วงเลย
ยาย
นั่นแหละอาจารย์ที่ยายจ๋าลูก
คุณยายทำอะไรอ่ะคุณยาย
ไกด์มากินกับแม่นี่อันเดียวกันก็พอลูก
กินให้หมดก่อนลูกค่อยตักใหม่ จะบอกให้
อืมอันนี้อ่ะ
เออ มันมันไม่หวานไงแม่คือ
อร่อยมากนะคะ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นนี่ค่ะอันนี้จะเป็น
กินได้
มันเรื่องเยอะไง
มีเนื้อเผือกด้วย ใครจะเอาซอสมะพร้าวอีกบอกนะมันเยอะมาก
ร้อนก็ยังยาว
ไม่เนี่ย
ยังแกนั่งอยู่นั่นแหละไม่แก
อันนี้เบคอนไงพี่เบิร์ดมันตัดชิ้นใหญ่
ต้อง ต้องดู
มันเป็นอันนี้
นี่มาขอกินกินได้ไหมกินเป็นกิน
เอาเมื่อกี้ชิ้นมันเล็ก
ปัง
เป็นไหมลูก
ที่ซ่อนให้แกก่อน
กินเป็นไหม
ซ่อนให้หมอนั่ง
เป็นขนมปัง
กินเป็นไหม อ้ายอย่ามากัด
โอ้พระเจ้ามึงอยากก็ประจักหลายๆเนี่ย
ปัง
ซ่อนบ้านหมอ
อ่า
อร่อยมากมาย
กินในสมอยากไปโลด
นก
ครับ
ทำไมกูอิ่มเร็วจัง
อันไหนของของเขาเอามากนี่
กินเต็มปากเลยค่ะ
มูซื้อหายจากสุพรรณ
คือกันเลยเนาะ
เจ้าก็ได้ยี่สิบบาทนี่จะ
เอาแม่ญี่ปุ่นน่ะ
ตัวเอาเนาะ
อ้าวแล้วอิ่มแล้ว
เค้กอร่อยมากนะคะ
นี่
เผือก
มันเป็นมันเป็นครีมสดมันไม่เลี่ยนเหมือนไอ้นี่ครีมนั้นอันนี้ชีสแม่ชีสใส่พวกพิซซ่าใส่กับหมูกระทะเอามาให้มันแล้วเมื่อกี้ไม่กินกัน
หนูกินได้เหรอลูก
ชีส
อ่า
ชีส
อ่ะ
ซีด
อ่ะหนูกินไหมให้อ้าจะมา
น่ามึงก็กินซีดนะน่ะ
ฮะ
เฮ็ดเฮ็ดยังไงขนมปังไอ้ ฟาร์มเฮาที่เฮ็ดพิซซ่า
ยัดไม่ลงแล้วตาทิพย์
อยากกิน ชมพู่บอกว่าฝากขอบคุณพี่แมวด้วยจ้า
อร่อยจังเลย
ชมพู่ไหนวะ เดี๋ยวถ่ายของขวัญเข้าไปก่อน
ไหนของขวัญอ่ะโอ้
ฝากให้เขาอันหนึ่ง
ไม่เหนียวได้หน่อย
อยาก
นี่
อันนี้ก็เป็นเผือกนะเผือกกวนแล้วก็บีบเป็นดอก
คือคือมันมีเนื้อเผือกอร่อยมากเลย
เหรอ
ยังถ้าเคยเป็นเนื้อ
มันจะเป็นเผือกที่เป็นครีม
อันนี้อันนี้ชื่อใครอ่ะ
ลงเวรมาไม่ได้นอนเนี่ย
นี่ปอนนึงอ่ะ
หกเลย
สองปอนด์
สองปอนด์
อ่า
สี่ปอนด์
ถ้ามาขายเลยปอนด์ละ
ปอนด์สองร้อยห้าสิบอันนี้สองปอนด์สี่ร้อยห้าสิบ
อร่อยมาก
สองปอนด์ร้อยห้าสิบ
กินเหรอลูก
เล่นพวกขาอ่อน แบบ
มะพร้าวโลละร้อยห้าสิบ เผือก เผือกจริงๆซื้อหัวเดียวก็พอแต่ตั้งใจจะเอามาหั่นให้แม่ด้วยไง
อืมสองพันหมอโลยี่สิบบาท
เดี๋ยวนี้มันได้มึงทำต้องสี่ปอนด์ไม่ใช่เหรอทำให้ลูกด้วย
สี่ปอนด์
พรุ่งนี้เหรอวันเกิดเจอ่ะ
อืม เดี๋ยวกลับไปต้องมาเอาออกจากช่องฟิต มันเกิดบอกเจนี่คลิปเอ็นทิ้ง
ใครพี่วะ
อร่อยนะอันนี้มะพร้าวอ่อน
เกม
ไอเจลูกไอจ้อยเนี่ย
อ๋อ
รู้จักยัง
แม่งลืม
ขอกิน
มะพร้าวไหม
มันบูดบ่ทำไม่เยอะ
ปูดเจ้าลองกินกินมดที่นี่ไง
พ่อพ่อโอ้ตายมึงเลย แต่โรงพยาบาลมันเมื่อวันเมื่อวัน
เอ้ย มันไม่จืดมันไม่ได้หวานมาก
เราเราน้ำตาล
แม่กินอย่างอื่นหวานกว่านี้ ไอ้กะทิแดงไทยแม่นะกับน้ำกะทิโคตรหวานเลย
หวานเจ๋งอ่ะ หวานก็หวาน
กูบอกว่ามีของฝากทุกรอบเลยน่ารักจัง
อร่อยมาก
เฮ้ย
ยายนอนยังพี่
เนี่ยเหรอ
จะบุญอยู่ไหม
อร่อยเนาะ
แม่จะไปให้ตะบุญกินบ้างเนาะ
อร่อย
เยอะแยะ
น่ากินไหม
ค่ะ
ไหนทำไมต้องยืนใส่หัวคนอ่ะ
จ้า ก็มันจะนั่งไงก่อน
มึงก็ยกออกสิ
มากินเค้กแล้วนี่
มามากินเค้กกับแม่ย่าเร็ว
อร่อยมากเลย ไม่ไม่ย่าไม่ย่า
ไม่ยาก
ไอ้ไอ้พูดมันขำโอ้โอ้โอ้
แต่ห้าเพื่อนอ่ะอืม
เค้กเผือกมะพร้าวอ่อน
อร่อยอร่อยลูก มีแต่มะพร้าวอ่อนอร่อย
จัมโบ้เจ้าของมันเกิดยิ้มหน้าบานเลยน่ะ
มึงเอาไป
เป่าเค้กเป่าเค้ก
<laughs> พี่เบือกแอมเบล
หนูกินกับแม่ก็ได้
แบบแล้ว
โนกูอิ่มแล้วอ่ะ
กินหมดไหม
กูจะไปแล้ว
มาเอามาเอามามา
พ่อกูรอกินข้าว
เนี่ยเหลือเนี่ย
กินเปล่า
มาแม่กูจะห่อไปก็ลำบากเหลือเกินมึงเอาของฝากก็พอแล้วอร่อยมากเลยเค้กสุดยอดเลย ไม่หวานมากมีเนื้อมีเนื้อ อะไรวะ
เนื้อเผือกเนื้อมะพร้าว
เนื้อเผือกแล้วก็มีข้างหน้าโรยด้วยครีมมะพร้าวเขาแบบเอามาเยอะ
อืม มึงรีวิวดีมากเพื่อน
ถ้าว่าอยู่ใกล้ๆนะมึงเอ้ย
เออ
หน้าตามึงนี่ให้มาก
สุดยอดเลยวันเกิดวันเกิดเราจะได้กินกันนะ
กูอยากให้มาทำเค้กขายนะกูแม่
เออ
แล้วหนูทำไมไม่เอามาด้วยตอนเย็น
มันรีวิวได้แบบตาสมใจมากเลย
ว่าจะเอามาด้วยกัน
โอ้หอมมันอร่อยแบบไม่หวานมากแล้วก็แบบเนื้อจิวฟรีจิวฟรีอะเพื่อน
นอนกับแม่ก็ได้
เนื้อส้นตีนอะไร
อร่อย
วันหลังมากินใหม่มันนอนกับแม่ไหม
เอามา มันหลังเอามานอนกับแม่มั่งได้ยินไหมมึงกินแต่ที่หมายมึงกินแต่เครื่องกูมันก็เหลือแต่นี่
เครื่องส้นตีนอะไรล่ะ
มันไม่มีมัน
กูกินมะพร้าวไปหน่อยเดียวเองกูยังไม่ได้อันนั้นเลย
ด้านใจ
มะพร้าวอีกไหมพี่นาไหม
ไม่เอาแล้วพี่อิ่มแล้วลูก
อ๋อไปนอนกับแม่ย่าได้ลูกชายแม่ผู้ชายแม่ไม่ได้นอนนี่ดอก
ใครวะลูกชายแม่
ไอ้เจ้ย
<laughs>
กูอิ่มมากเลยผู้เอ้ย
กูว่าเอาว่ากันเรียกแบบนี้จะกิน
ดูท่านั่งเลย ดูท่านั่งเพื่อน
มึงทำอะไรอยู่อ่ะ
หนูว่าไม่ต้องทำแล้วมั้ง
เขาบอกกินแล้วแม่เขาอิ่มขนาดนี้แล้วใครจะกินของเจ้าได้แม่กูก็ตกลงไป
โป๊ะโป๊ะ เก็บ
หมดแล้ว
ซ้อมกับบ้านเออเตรียมตัวเจอกัน
กัดไหมอ่ะ
เก็บมาไฟ
นะหนม บ๊ายบายเรื่องของเพื่อนเรื่อง
กัดแม่ไหมครับ ไม่กัดนะกัดไหม
เอาเนี่ยหนมไปฝาก
ไม่กัดหรอกนะ
เผือกนึ่งมาแต่ครีมมันเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาห่อใส่กล่องไป
ยกใส่ดิลูก
ไปแล้วนะเอาไว้ไปแล้วนะ
เอานกเอาใส่กล่องแบบเนี้ยมัน
คนเก่งนะไปแล้วนะ
เออ
จะรอด
นั่นแหละเดี๋ยว
มันเละช่างมันเถอะให้มันได้กิน
ไม่เป็นไรเขาให้มันกินขนมปังมา
มึงก็เอาไปกลับด้านก็ใส่ตู้เย็นไว้
ก็จะเอาไปใส่ใส่ช่องธรรมดาไว้
อืม
เนี่ยมึงตัดนะครึ่งหนึ่งให้ผู้ครึ่งหนึ่งให้ตะบุญ
โอ้กู ถือดีๆนะลูก
นี่หนู
ไม่ให้แม่พอ
ถือดีๆ
มึงจะไปกินไก่ผู้
อ้าวไม่เดินมาทางนี้อ่ะกำลังอยู่นี่
ให้ตะบุญหมด แล้วกูจะใส่กล่องอะไรที่มันจะรอดกล่องกล่องมึงก็นี่ละอืมกล่องมึงได้ไหมวะ
ไป ซอสมะพร้าว กล่องนั้นของแม่ของห่วง
อืมเราไม่ห่วงกูเอาไปก่อนเดี๋ยวกูมาคืน
ล้างให้สะอาดแล้วก็ฝาปิดกล่องของหนูนี่แหละล้าง
อืม
ได้ไหม
ให้สะอาดก่อนดิ
ได้ไหม
ได้ได้พอดีเลย
ความสูง แม่หนูยืมกล่องก่อนหนูจะใส่เค้กไปกินกับผู้พรุ่งนี้
จะกลับแล้วนะคะอิ่มแล้ว
ไม่เจอ
นอนไป
อิ่มแล้วนะคะ
เหนียวนอนไปตัดไป
อันเนี้ย
ไปก่อนนะคะ
ตาย
บ๊ายบายนะ
จริง
แม่มันจะอาบยังหรือกู
อร่อยมาก
กระดาษทิชชู่เช็ด
เออทิชชู่เออจะพี่มั่งแล้วใส่ให้พี่เลยเดี๋ยวพี่กลับแล้วมึงกลับกูกลับ
ทิชชู่สิคะลูก
มึงนอนนี่กูก็นอนนี่ใช่ไหม
จะนอนจังไหนเขาบอกว่ากลับโหลด
กลับโลดมึงไม่ได้ยินแม่บอกดิมึงกลับโลดเลยนะ
เออกลับโหลดอย่านอนเหรอ
กัดกัดฟันพูดด้วยน่ะ
เดี๋ยวรีบกินเลย
อืม
มึงฟังเขาพูดด้วย
ดีแล้วก็
ใจจริงอยากให้ลูกนอน
โจ้โจ้หนูวางวันนี้ไปวางไว้ตรงนู้นก่อนดีกว่า
โอ้ยลูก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 โอ้
เอาหนูทำดีๆลูก
ยลื่น
โจ้ลุกปั้มเลย
อะไรเลื่อนวะ
ลื่นลื่น
นี่ก็ไม่ให้สัญญาณลูกเลย
นั่งเลย
เนี่ย
บึ๊บเลยอะ
พี่ถึงว่าพี่อบอุ่นอะไรโจ้นี่ด้วยพี่
มึงกินแต่ครีม
ไม่ได้
อบอุ่นมากเลยพี่อบอุ่นมากเลย
มันจะได้ละลายไขมันมึงไงนก
อบอุ่นมากเลยเพื่อน
นี่กูกูอยู่ข้างๆเนี่ยกูจะไปแล้วกูจะไปหลายรอบแล้วกูได้ไปไปสักทีบ๊าย
ตัวไหม
ไม่ร้อนไม่ร้อน
บายจะเจอกัน
จะหล่นใส่เค้ก
จะลงใจกินเด็กกินไม่ได้
ไปแล้วแมวพี่ไปแล้วเด้อ
จบหลบหลบนะคะคุณ
เดี๋ยวเจอกัน
ค่ะ
เออจะเจอเจอกันในเฟซ
ขอบใจมากเพื่อนอุดหนุน
ไป
มึงกด
มาใหม่
แล้วไปแล้วนะคะ
ลงนิดมึงกดลงนิด
เออเออกำลังกด